ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยแหลมสิงห์ช็อป รับบริการเติมเกมฟีฟ่าโมบายเฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
เพื่อนเพื่อนพี่ๆคนไหนมีใครเบื่อโฆษณาที่ขึ้นมาขัดใจเวลาเรารับชมวิดีโอแหลมสิงห์กันไหมครับ หากอยากให้ปัญหานี้หมดไปมาทางนี้เลย ผมขอแนะนำ YouTube Premium จากราคาปกติเดือนละ สองร้อยเก้า บาท สมัครกับทางร้านเหลือเพียงเดือนละ เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือน สามารถใช้งานขณะล็อกหน้าจอได้ และยังแถมฟรี YouTube Music ซื้อหนึ่งได้ถึงสองคุ้มๆไปเลย ต่อไปนี้ก็สามารถฟังเพลงแบบไม่มีโฆษณามากวนใจได้ วิธีสมัครง่ายๆไม่ยุ่งยาก สามารถใช้เมลตัวเองสมัครได้ มีการแจ้งเตือนก่อนหมดอายุ มีแอดมินดูแลและ take care ตลอดการใช้งาน สนใจติดต่อสั่งซื้อสแกน คิว อาร์ Code หรือ ไอ ดี ไลน์ ตามที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยครับผม
อย่าลืมบอกนะ มาจากแหลมสิงห์
เปิดศักราชกับแพ็คข้อเสนอพิเศษ สี่ กับช่อง laemsing Live ช่องรองเราเหมือนเดิมนะครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วณวันนี้ที่ผมอัดอยู่คือวันอาทิตย์ไลฟ์ของวันอาทิตย์นะครับผมนะ ซึ่งเราก็จะมาทำการลั่นแพ็ค ห้าพัน เหมือนเดิม เหมือนที่ทุกคนเคยได้ดูมาทุกๆสัปดาห์ที่ผมเอาจาก ไลฟ์สดมาเป็นคลิปให้ทุกคนได้ดูในช่องแหลมสิงห์ไลฟ์นะครับ และวันนี้ผมมาพร้อมกับ ไอ ดี ของลูกเพจอีกเช่นเคย เพราะ ไอ ดี ผมผมลั่นไปแล้วนะครับ เรามาดูกันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไง ไอ ดี ไหนจะได้เห็นตัว หนึ่งร้อยเจ็ด หรือเปล่า ไม่ว่าเป็นรูลองบอง ลิเซ่ เดิร์กเขา แล้วก็ใครอีกจำไม่ได้ นั่นแหละอีกตัวหนึ่งนะครับ เอาใจช่วยผมด้วย อย่าลืม กระทืบไลค์ กดติดตามกด subscribe ให้ช่องแหลมสิงห์ไลฟ์ถ้าใครกดช่องแหลมสิงห์ไลฟ์ยังไม่ไปช่องหลักแหลมสิงห์ปกติก็ไปกดกันด้วยนะครับผม กดให้ช่องรองไปแสน sub หน่อยเอาอีกโล่หนึ่งมาตั้งข้างหลัง ถ้ายังไม่กดกดกันซะพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาลั่นกันเลยครับกับ ไอ ดี ที่หนึ่งเปิดหัวในวันนี้ ไอ ดี ของนายน้อยที่ให้เราเปิดมาทุกๆสัปดาห์ผมจำไม่ได้แล้วว่า ไอ ดี นี้เนี่ยเปิดมากี่สัปดาห์ต่อเนื่องกันแล้ว แต่รู้แค่ว่าให้เปิดมาแทบจะตลอดทุกสัปดาห์ถ้าจำความได้ก็แทบน่าจะตั้งแต่ตอน TOTY มั้ง นะครับตั้งแต่ตอนนู้น นะฮะมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ลั่นปังลั่นปัด มา วู้ ขอเปิดทีละห้าก่อนทีละห้า เปิดหัว แต่วันนี้ผมเปิดทีละหนึ่งก็ถือว่า ไม่แย่นะทีละหนึ่งก็ลั่นหนึ่งแพ็ค แต่อ่ะเปิดหัวไปทีละห้าของนายน้อยครับ มาพร้อมแล้วกดครับ ลุยครับเฮีย วอล์กมา ขอแค่วอล์กมา ไป เฮ้ย กูเปิดจนกูจำเสียงอันนี้ได้อะเอา โลปาปีแลนด์ครับผมใบแรกวอล์กแหกซวยดิไม่ใช่แหกหมาน ไปต่อที่ห้าแพ็คอีก วอล์กเป็นนีออนเฮีย อย่าติดตลก อี เอ ขอร้องไม่สนิทอย่าติดตลก เออ ฝรั่งเศส ซี บี
Searching for connection.
ดูหน้ามันดิเอากวนตีนไหม กวนตีนบวกหนึ่งอุ้ย คาเวลเฮสุดครับมาพร้อมกับแซมบ้าเจ็ดร้อยล้าน พร้อมมัดเคกหนึ่งตัว มาที่แพ็กการันตี แหลมดิวะ ไป อัพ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  อังกฤษ จิ
Searching for connection.
จอแดนพิกฟอร์ดโอเค พันล้านเลยเหรอวะ โอเค เปิดหัว ได้สวยเลยโอเค หนึ่งพัน เจ็ดร้อยล้าน ไอ ดี แรกไปที่ ไอ ดี ต่อไปกันเลยทุกคนนี่ครับผม ไอ ดี ต่อมา ไอ ดี ของมิสเตอร์คัตสุ หรือว่า ไอ ดี ของโอมนั่นเองครับ ไอ ดี ที่สองของวันนี้ ไอ ดี แรกผ่านไป เจ็ดพัน ล้าน ไอ ดี นี้ขอเป็น สี่ สี่ สอง มา วอล์กมาก่อน ใจเย็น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 ไว้ใจเย็นไว้ ซี บี ร้อยห้าทูรามครับ พันล้านตัวนี้จำได้วันนี้เปิดได้เลยพันล้าน ครับ โอเค yes ไปกันต่ออีกสองแพ็ค ตอนนี้หนึ่งพันล้านยืนพื้น ยังไงก็ไม่เจ็บแล้วครับ ยิ้มได้ละยิ้มได้ละ โอ้โห โอเค เหลือใบการันตีครับ มา ไป อุ้ย มันไม่มีควารัสเคเดียลืม ไอ้ หูไม่ใช่สัปดาห์ที่แล้ว กูจะสัปดาห์ที่แล้วแล้วมึงเอ้ยโอ้โห มาคูทาดิส เราลองนึกภาพถ้าผมไม่มีวอล์กพันล้านมาลองท้องนะมึงเอ้ยสี่ร้อยล้านโอเค ไอ ดี ของโอม เรียบร้อยครับ ไอ ดี ที่สามของเราครับลั่นครับ ไอ ดี ของบูเลตครับ ไอ ดี นี้สุดท้ายแล้วนะ สุดท้ายแล้วนะชิบหายแล้ว โกโก้กว่า มาเหอะขอเออ เออโอเค ซี บี มึงอีกแล้ว กูระบัดหน้ามึงจริงว่ะไอแซมบ้าแต่โอเคโอเคที่ มันวอล์กโอเคโอเค ตอนนี้ร้อยเจ็ดสัปดาห์นี้ผมยังไม่เห็นสักตัวเลยนะ โอ้โห เก้าร้อยล้าน ไปต่อที่ดีต่อไปเลย ไอ ดี ของบอยเฮียกลับมาแล้วบอยบอกเฮียกลับมาแล้ว ไอ ดี บอยมันสิบแพ็คมาโดยตลอดอยู่แล้วไป หันหลังเหรอขอหันหลังนับเก้าดิไม่ได้หันหลังนานจัดเลยว่ะ หันหลังนับเก้า หนึ่ง แปด เก้า กดครับ เฮ้ย โอ้ย เฮีย โอ้ ดังเพลงอะเมื่อกี้ ดุงเฮีย โอ้ my god ตอนนี้เราเหลือการันตีอย่างละหนึ่ง เพราะฉะนั้น มันเอาจริงเราก็ต้องเอาจริงกับมันเหมือนกัน พาจารย์ตูกูแหลม จงมองตา มองเข้าไปชัดๆกด จิตต้องนิ่ง เหมือนพระที่อยู่บนหิ้ง บนหัวที่นอน พร้อมแล้วไป จานตู ผมขอแหละนานๆเรียกออกมาที ทำให้มันเห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ควรลบหลู่ ถ้าหลวงปู่ตู่มีจริง ร้อยเจ็ด จงมาเสียเถิด แหวกลงมาเป็นใครว้า คาโน ตำนานนะ ตำนานนะ ตำนานนะทำไปเล่นนะเอาใหม่หลวงปู่ตู่บอกขออีกนิดนึงเมื่อกี้ ไม่สุดเมื่อกี้นี่ไล่ออกมาแล้วเป็นกรอบทองแล้ว เดี๋ยวขออีกทีนึง ขออีกทีนึงมีให้เห็น มีให้เห็นจานตู่บอกมีให้เห็น
Searching for connection.
ไม่ใช่ละทรงผมไม่ใช่ละ โอ้โห เออจอร์เจียมีให้เห็นวะ เฮียบอยนานๆมาทีมึงต้อนรับด้วยอะไรวะแม่ง อี เอ แม่งเอาแต่คนเดียวเว้ยถ้าผมเปิดได้ดีผมก็ได้ตังค์จากเฮียบอยกลับกลายเป็นว่ามึงให้แต่เขาเติมเกมมึงอย่างเดียว แล้วมึงให้ตัวไม่ดีเนี่ยกูก็ไม่ได้ตังค์ด้วยเว้ยโอ้โห เหงื่อกูแตกเลย เกมหมา มา ไอดีสุดท้ายของเราเลยครับในค่ำคืนนี้ ไอ ดี ของพี่เตเต้คุง และ ไอ ดี นี้เปิดเหมือนกันกับของบีบอยเมื่อกี้และพี่เตเต้บอกขอเป็น ไอ ดี สุดท้ายด้วย มา ต้องใส่ออฟตัดด้วย กันแสงสะท้อนเพราะรอบนี้ผมผมได้แบบเห็นแว่วๆว่าแสงน่าจะแสบตาจัด รอบนี้เดี๋ยวขอใส่เลยกันแสงสะท้อนที่มันเข้าตาแสงสีฟ้าและแสงสีขาวมันจะทิ่มแทงเข้าไปในตาเราไป พับกบแอนด์พับเก็บ กดดู เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วสองแพ็คสุดท้าย มา ตัววอยอ้าว my god สุดยอ้าว แย่แล้ว แย่แล้วพี่เต้เต้ สิบหายแล้วสิบหายแล้ว การันตีอีกแม็กสุดท้าย
For connection.
ไม่ได้ ซอยที่ท้ายเล่นกูสุด เฮีย โอ้โห กูอยากตีนไก่หน้าผากตัวเองเลยวะเฮีย เรียบร้อยครับพี่เต้เต้ไอดีที่ขอมาปิดท้าย กับลองปิดท้ายแตกทั้งคู่เปิดแพ็คเหมือนกันเป๊ะ ไม่มี walk สักแพ็ค ไอดีแรกของบอยเปิดสิบแพ็คแม่งไม่ walk ไม่มีอะไรรองท้อง สุดท้ายแล้วเปิดแพ็ค แปดพัน ได้สี่ร้อยเปิดแพ็คการันตีได้สี่ร้อยจบของพี่เต้เหมือนกัน รวมทั้งหมด นี่แหละครับที่ผมบอกว่า ทำไม ถ้าเราได้เกินห้าร้อยล้านขึ้นไปเนี่ย ห้าพัน point เนี่ยควรภูมิใจในตัวเองไว้เถิด ถ้ามึงเปิดได้อย่างนี้มามึงจะรู้สึก นะครับโอเค ขอบคุณมากครับทุก ไอ ดี เลยครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.